Free Fire.
กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่ประจำที่ช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมวันนี้นะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตข่าวสารที่หลายคนเนี่ยขอผมมาแบบเยอะมากๆเลยนะครับก็จะเป็น ข่าวสารเกี่ยวกับชุดออร์แกนิกนะครับที่ผมได้ลงตัวรูปย่อไปนะครับผมเป็นชุดออร์แกนิกย้อมสีนั่นเองนะครับผมถามว่าทำไมมาถึงเอามาย้อมสีมันเป็นของ rare ไม่ใช่หรอจริงๆแล้วนะครับผมชุดเซตแฟกโฟทั้ง4ชุดเนี่ยมันไม่ใช่ชุด rare นะครับผมเพราะว่ามันเป็นการเอาเขาเรียกว่าอะไรอะ เอานักร้องเนี่ยมาใส่ชุดในเกมนะครับผมเพื่อโปรโมทนั่นเองนะครับผมเข้าใจไหมคือมันไม่ใช่เป็นการ collab แบบเต็มตัวอย่างพวก One Punch Man หรือว่ากับพวกAssassin's Creed อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ โอเคท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราไปดูชุดแรกที่มีการย้อมสีกันดีกว่าคือจริงๆเนี่ยมันมีทั้งหมด4ชุดด้วยกันนะครับผมที่เราได้พูดถึงกันไปนั่นเองเนาะโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูชุดแรกกันก่อนเลยเป็นชุดตัว เป็นออร์แกนิกก่อนเลยดีไหมเป็นออร์แกนิกก่อนเลยดีกว่านะครับผมจะได้ไม่เป็นอันเสียเวลานะครับผมจริงๆมันจะมีออร์แกนิกกับชุดแรปเปอร์หมวกดำนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นชุดเต็มๆของชุดออร์แกนิกเลยนั่นเองนะครับผมหากใครยังไม่มีก็ดูตามนี้เลยนะครับผมอันนี้จะเป็นชุดเต็มของออร์แกนิกนะครับผมอันนี้จำรูปไว้นะครับผมจำภาพไว้นะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูเป็นของที่มีการย้อมสีกันมาดีกว่านะครับว่ามันมีสีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมนี่เดี๋ยวเลื่อนมาเลยไหมอันนี้ก็จะเป็นแบบเทียบกันชัดๆเลยนั่นเองเนาะอันนี้ก็จะเป็นชุดเต็มๆเลยนะครับผมจากแว่นตานะครับผมสีดำก็เป็นสีขาวจากหมวกสีแดงก็เป็นสีดำนะครับผมว่าหมวกเนี่ยน่าใส่แยกแล้วก็แบบใส่กับชุดอื่นมากๆเลยเพราะว่าเป็นตรีแบบขาวดำสวยๆเลยนะครับอันนี้นะครับผมก็จะเป็นเสื้อนะครับผมจากสีน้ำเงินก็เป็นสีเหลืองจากสีแดงก็เป็นสีฟ้าเลยนะครับแล้วก็สีขาวก็จะเหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกางเกงจากสีแดงก็เป็นสีขาวลายคาโม่ลายทหารแบบนี้เลยนะครับเนรองเท้าก็จะเปลี่ยนจากคำว่า Free Fire เป็นลาย camo เป็นลายทหารสีน้ำเงินนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดออร์แกนิกนะครับที่ได้มีการย้อมสีมาแล้วนั่นเองนะครับนี่เป็นไงท่านผู้ชมชอบชิ้นไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมในส่วนของเซตออร์แกนิกที่มีการย้อมสีเซตนี้นะครับเวลาใส่รวมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่อันนี้ไม่ใช่ mod นะครับผมไม่ใช่ mod แบบว่าวาดย้อมสีนะครับผมคือมันมีรูปย่อแล้วมันก็มีจริงๆนั่นเองในส่วนของชุดออร์แกนิกย้อมสีนะครับแล้วก็ ชุดถัดไปกันบ้างดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูชุดถัดไปกันบ้างครับผมเอาเป็นชุดแรปเปอร์หมวกดำดีกว่านะครับผมแรปเปอร์หมวกดำน่าจะอยู่แถบม่วงใช่ไหมนะครับน่าจะอยู่แถบม่วงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนหาสักครู่นะครับผมคือแบบเอาจริงๆ Free Fire มันน่าจะมีการแบบเลือกแถบได้เนาะแบบว่าเลือกแคตตาล็อกเป็นแถบแถบไปแถบสีไปอะไรแบบนี้นะครับมันจะแบบสะดวกกว่านี้เยอะเลยนะครับผมนะ แล้วก็ ชุดเซตแรปเปอร์หมวกดำนะครับผมก็จะเป็นเซตตัวนี้เลยนะครับนี่เป็นไง คือเซตนี้เนี่ยตอนเข้ามาคือฮือฮาอย่างมากเลยเพราะว่าหมวกมันสวยแล้วก็ผ้าปิดปากเนี่ยมันสวยมากๆเลยนะครับผมนี่ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเน่เป็นไงสวยมากท่านผู้ชมเซตนี้นะครับนะก็เรามาดูเซตย้อมสีสำหรับตัวแรปเปอร์หมวกดำกันมาดีกว่านะครับผมคือแบบ ชุดนี้นะผมบอกเลยว่าโคตรเท่นะฮะ ก็เป็นแบบนี้เลยนี่เป็นไงเป็นแบบสีแดงๆเลยนะครับผมเป็นสีแดงๆเลยนะครับผมคือแบบไม่รู้ว่าจะมาในช่วงตรุษจีนหรือเปล่าด้วยเพราะว่าเป็นสีแดงทองนะครับผมเป็นสีมงคลของทางจีนเขานั่นเองนะครับเน่จากกระเป๋าที่เขียนว่า damage นะครับผมก็เขียนว่า power แทนแบบนี้เลยนะครับผม ตรงสัญลักษณ์ก็จะเปลี่ยนไปด้วยพวกคำพูดอะไรก็จะเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับจะออกแนวเป็นตรีมสีแดงนะครับผมแดงกับทองแล้วก็ตัดกับขาวนะครับผมอันเดิมเนี่ยจะเป็นสีแดงตัดกับดำนะครับแล้วก็ตัดกับสีขาวนั่นเองนะครับผมหมวกก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผมทรงผมที่เป็นสี ดำนะครับผมก็จะเป็นทรงผมสีขาวแล้วก็ใส่หมวกสีแดงนะครับผมอันเดิมก็จะเป็นสีดำนั่นเองนะครับผมก็มีลักษณะหน้าตาประมาณนี้เลยแล้วก็แม็กซ์นะครับผมแม็กซ์สวยมากๆนะผู้ชมเป็นแม็กซ์สีขาวนะครับผมตัดกับสีทองนั่นเองนะครับในอันเดิมก็เป็นสีดำตัดกับสีแดงนะครับเน่เป็นไงท่านผู้ชมแม่งโคตรเท่เซตเนี้ยผมให้แบบ10 เต็ม 10เลยนะครับผมเซตนี้คือแบบสวยจริงๆนะครับผมสำหรับเซตแรปเปอร์หมวกดำนะครับผมก็กลายเป็นเซตแรปเปอร์หมวกแดงไปแล้วนั่นเองนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ2เซตใหญ่ที่มีการย้อมสีนั่นเองแล้วก็เรามาดูเซตย่อยกันมาดีกว่าครับผมเซตย่อยนะครับผมก็จะมีเป็นชุดทหารนะครับผมชุดทหารที่มีการย้อมสีเลยเนาะชุดทหารอยู่ไหนเอ่ยขออนุญาตเลื่อนหาสักครู่นะครับผมนะชุดทหารเหรอ น่าจะอยู่แถบสีม่วงนะครับผมแถบสีม่วงขออนุญาตเลื่อนหาใหม่ก่อนนะครับน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับผมเป็นแถบสีม่วงเนาะ สักครู่นะครับผมขออนุญาตเลื่อนหาชุดทหารคือชุดทหารเนี่ยมันเป็นชุดฟรีนะครับผมชุดฟรีที่แบบมานานมากๆแล้วนะครับผมเป็นชุดฟรีที่แบบโบราณมากๆเลยแล้วกันนะครับผมก็เป็นชุดไหนเอ่ยเดี๋ยวนะ ชุดทหารเป็นชุดนี้นะครับผมชุดนี้ที่มีการย้อมสีนั่นเองนะครับผมชุดเต็มๆก็ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเป็นสีน้ำเงินนะครับผมไม่ใช่น้ำเงินสีเขียวนะครับผมสีเขียวนะครับผมสีเขียวก็เป็นสีแบบออกทหารหน่อยนั่นเองเนาะชุดย้อมสีก็จะเป็นสีทองแบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไง นะครับผมก็เป็นทหารแบบดูรวยๆดูทองๆอะไรแบบนี้มันหุ่นยนต์ที่แบบมาจากโลกอนาคตนะครับนี่ก็คือเป็นชุดเกราะเนี่ยจากสีดำแล้วก็สีเขียวเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีทองทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นแบบนี้เลยแล้วกางเกงก็จะเป็นสีดำนะครับผมเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีดำเลยนั่นเองธีมสีก็จะเป็น ทองดำนะครับผมเหมือนกับไม่เหมือนกับตัวเดิมที่เป็นสีเขียวดำนั่นเองนะครับผมหน้ากากก็จะเปลี่ยนสีด้วยนะครับผมเป็นสีทองเลยนั่นเองนี่ก็เป็นหน้าตาประมาณนี้เลยในส่วนของเซตทหารนะครับผมที่มีการย้อมสีนะครับผมคิดว่า ชุดนี้เนี่ยน่าจะแจกฟรีด้วยนะครับผมคิดว่านะเพราะว่าชุดเดิมมันแจกฟรีไงนะครับแล้วก็ชุดผู้หญิงนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเป็นชุดย้อมสีจากสีเขียวเช่นเดียวกันนะครับผมก็เป็นแบบนี้เลยครับเน่ทรงผมตอนเดิมมันจะเป็นสีน้ำตาลนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสีทองไปเลยทั้งชุดเลยนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมคือเซตย้อมสีมันจะมีทั้งหมด4ชุดด้วยกันนะครับผมจะมีเป็นชุดออร์แกนิกย้อมสีนะครับผมมีชุดแรปเปอร์หมวกดำย้อมสีนะครับมีตัวชุดทหารย้อมสีทั้งชายแล้วก็หญิงเลยนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นชุดย้อมสีนะครับผมทั้งหมดที่จะมาใน patch นี้เลยนั่นเองนะครับผมเพราะว่า มันมีหลุดตัวรูปย่อออกมาแล้วด้วยนะครับผมคือชุดทุกชุดเนี่ยต้องย้ำอีกทีนะครับว่าไม่ใช่การวาด mod ขึ้นมานะครับผมแต่มันมีรูปย่ออย่างชัดเจนนะครับผมคือถ้ามันเป็น mod เนี่ยมันจะไม่มีรูปย่อให้เราเห็นแบบเป็นชุดเปลี่ยนสีแบบนี้นั่นเองนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของชุดเปลี่ยนสีนะครับผมใครชอบชุดไหนยังไงก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมในส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบชุดออร์แกนิกกับชุดแรปเปอร์หมวกดำนะครับแต่ถ้าถามว่าชอบชุดไหนมากกว่ากันเนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบเป็นชุด แรปเปอร์หมวกดำตัวนี้นะครับผมแล้วก็ชอบหมวกของเซตออร์แกนิกที่มีการเปลี่ยนสีเป็นสีดำแล้วก็แว่นตาสีขาวนั่นเองนะครับผมก็บอกเลยว่าแม่งเท่จริงๆนะครับแล้วก็กิจกรรมอย่างอื่นในวันนี้น่าจะไม่มีอะไรเนาะแล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาประกาศรายชื่อผู้โชคดีกันว่าใครจะได้รับนะครับผม 99 เพชรฟรีจาก Mark AP 2 รางวัลนั่นเอง นะครับผมก็ประมาณนี้ละกันเนาะในส่วนของคลิปนี้ก็มาสั้นๆนะครับผมเพราะว่ามันก็เดี๋ยวตอนเย็นเรามาพูดถึงกิจกรรมสายฟรีกันดีไหมว่าแบบขุมทรัพย์อาม่า2เนี่ยมันจะมาแลกได้วันไหนแล้วก็แลกได้อะไรบ้างนั่นเองนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมเหมือนเดิมครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจุกรู